ก็สวัสดีนะครับ ก็มาพบกับผมเหมือนเดิม ก็สอนการทำโต๊ะลับนะครับ ก็โต๊ะลับแบบพื้นฐานจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยนี่เป็นอย่างนี้
ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจจงไปเหมือนไฟ
แล้วหายไปไหน
ที่พุ่งชนไป
แล้วอ่ะเฮ้ยแล้วมันหายไปไหน
เข้าไป
มันก็อยู่เนี่ยครับอยู่
กรอบ
เอาที่หายแล้วครับ
ต่อให้มือมี
อ่ะลองใช้อันอื่น
ไกลสุดฟ้าเราก็ไปได้ ไฟที่ลุกโชน
เนี่ยก็ผม
นั่นคือแรงของหัวใจ
ลองอันนี้ เนี่ย เนี่ยก็จะอยู่เนี่ย
Cast away ไม่มีความไว้วันใดจะรั้งใจเธอจะล้มจะลุกจะทุกข์จะท้อจะท้าจะชนเพื่อจะผ่านพ้นไปโดยไม่ยอมรู้จัก
ผมจะมืดเลย โอเคเรามาดู
ว่าแพ้
มันไงก่อนที่จะโอเค
สูงเหนือฝันนั้นยังมีฝันยิ่งใหญ่
ก็นะ ก็นะครับก็มาดูที่อุปกรณ์กันเลย ไอ้แป้น
ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจจงไปเหมือนไฟ
เนี่ยเนี่ยเรียบร้อยนะครับ เนี่ยแล้วก็ปุ่มกดให้ปุ่มกดมันแตกต่างจากบล็อกนะครับถ้าแบบ
ที่ พุ่งชนไปยังฝั่งฝันเข้าไปชีวิตที่มันไร้กรอบไคลแม็กซ์สูงเหนือฝันนั้นยังมีฝันยิ่งใหญ่
เราจะมันจะ เอ้ยอยู่ไหนเนี่ยแล้วก็เล เลโซน เลโซนมิเตอร์อะไรเนี่ย
ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ
แล้วก็ที่
จงไปเหมือนไฟ
ที่พิสตันนะครับแล้วก็เลสโซน
ที่ พุ่งชนไปยังฝั่งฝันเลยเข้าไปชีวิตที่มันไร้กรอบไคลแม็กซ์
โต๊ะครับ บล็อกอะไรก็ได้นะครับเหมือนเดิม ก็วางสองคูณสามบล็อกอย่างนี้นะ ตรงนี้ออกแล้วก็เอาแบบนี้
ต่อให้ไม่เห็นทางตาแห่งฝันจะนำทางให้
เขาเรียกว่าสองคูณสี่เลย
เหล็กที่ยังร้อนไฟ คือใจที่พร้อมอยู่
เนี่ยแล้วก็ขุดตรงนี้ออกครับ
เมฆจะมาพายุจะพัดจะซัดจนสุดจนเสาทลายแผ่นดินกับฟ้าจะทบปะทะแต่ถ้าไม่ตาย
แล้วก็วาง ไปสองบล็อก บล็อกครับ แล้ววางที่คิดตั้งไว้อย่างนี้
ไม่มีวันไหนจะได้เห็นความอ่อนแอ
ก็
จำไว้
ก็ไอ้ที่ผมผมไม่รู้ความแบบความ
สูงเหนือฝันนั้นยังมีฝันยิ่งใหญ่
มาหลงข้างบน ถ้าผมจำไม่ได้เท่าไหร่ อืม
ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจจงไปเหมือนไฟ
จำได้อยู่แต่มัน แล้วก็วางแบบนี้
ที่ พุ่งชนไปยังฝั่งฝันเลยเข้าไปชีวิตที่มันไร้กรอบไคล
จำพอได้อยู่ อันนี้จะแบบพอกันนะ วางล็อกแล้วก็วางที่สั้นอย่างนี้ แล้วก็วางเนี่ย
แม็กซ์สูงเหนือฝันนั้นยังมีฝันยิ่งใหญ่
ไว้ตรงล่างนะครับ ก็วาง มันหันหัวฝั่งนี้ครับแล้วมันฝั่ง
ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจจงไปเหมือนไฟ ที่พุ่งชนไปยังฝั่งฝันเลยเข้าไปชีวิตที่มันไร้กรอบ
วางตรงนี้ มันไม่ง่ายจับเอง
ไคลแม็กซ์ใจยังไม่แพ้
มันไม่ต้องมาถ่ายคลิปตอนเนี้ย
ห้ามแพ้ภัยตัวเองเพลงยังบรรเลงชีวิตยังไม่ยอมชาติอันสิ้นสุดยังไม่หยุดยังไม่ถึงวันท้อใจ
ก็เหมือนเดิมนะเวลาผมถ่ายคลิปที่ไรเพราะว่าผมก็ชอบมาโอ้โหนู่นนี่นั่นอ่ะ นั่นแล้วก็วางให้ตรงนี้ ก็วางอย่างนี้ครับ
ใจยังไม่แพ้ห้ามแพ้ภัยตัวเองเพลงยังบรรเลงยังลุยต่อไป
เนี่ยแล้วก็วาง บล็อกอะไรอย่างนี้ บล็อกอะไรไว้ตรงนี้นะ
คิดว่าเราจะเป็นใครคือผู้ใด
นั่นแหละครับผมผมมากดดู
คือฉัน
ไปทำในเซิร์ฟก็จะนะมันจะค่อนข้างจะดูดีดี
สูงเหนือฝันนั้นยังมีฝันยิ่งใหญ่ ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจจงไปเหมือนไฟที่พุ่งชนไปยังฝั่งฝันลุยเข้าไปชีวิตที่มันไร้กรอบไคลแม็กซ์สูงเหนือฝันนั้นยังมีฝันยิ่งใหญ่ ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจจงไปเหมือนไฟที่พุ่งชนไปยังฝั่งฝันลุยเข้าไป ไปยังฝั่งฝันลุยเข้าไป
นี่เป็นวิธีการกดเอง วาง แล้วก็เอา ลักษณะจะแบบใหญ่แปลก แล้วก็ติดก็ติด นะครับก็สำหรับนี้ ก็สอนจบแล้วนะครับก็บ๊ายบายครับ